เอาละครับเจ็ดนาทีสองครึ่งครับไม่ว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงครับพวกเราต้องเดินหน้าต่อเพื่อให้จบการแข่งขันนะพี่บอลนะ ยังไงเราก็ต้องการแข่งขันครับ โอ้แล้วสัญญาณครับเวลาเวลาครับเดินจนได้ครับเจ็ดนาทีต่อจากนี้ในครึ่งเวลาแรกครับพี่น้องย้อนกลับมาครับให้บอลไปทางขวาครับซีดานทัวร์นี่นะหอจอกอเนี่ยเขาบอกว่าแปลว่าอะไรไม่รู้แต่ที่เรารู้ใส่ขวาก็เลยออกหลังไป เขาบอกว่าจันท็อปไม่นอนหรอโอเคนอนแล้วอับดุลคาริมปูโซโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เอาละครับไปกันต่อครับพ่อแม่พี่น้องครับเริ่มเล่นกันใหม่สำหรับทางด้านซ้ายครับเอาละครับออกมาวันนี้วันนี้ต้องบอกว่าเราคงไม่มีการมานั่งจับเวลากันแล้วนะเพราะว่าเราเลทกันเยอะช่วงนี้เพราะฝนตกเข้าใจได้แล้วเพราะฉะนั้นนักกีฬา ต้องมีความพร้อมแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดตอนนี้เก็บค่าสมัครเรียบร้อยแล้ว อ่าถ้าเกิดว่าท่านมาไม่ทันเนี่ยเรา ปรับบ่ายจริงนะ รอบนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานอนุโลมไปให้หลายทีม ย้อนกลับมาครับฮาซัน เอาละครับนี่นะครับฮาซันครับให้บอลเอาไปขวาใส่ด้วยความไปไม่บานเอาละครับออกมาวอกอโลระวังลื่นกันด้วยให้มาครับฮาซัน เอาละครับนี่นะครับฮาซันครับออกซ้ายย้อนกลับมาเขาถามว่าที่ไหนครับที่บ้านใหม่ครับ โอ้แล้วยกมาดู skill ยกตรงนี้ออกหลังไป โอ้เอาแล้วครับมากระบอกนี้ครับมาระบบช่วงกลางค่ำกลางคืนถ้าใครไม่ได้ไปไหนครับรอดูเลยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตวงรีบูท ปะทะกับวง ทับห้าโอเคโอเคโอ้ต้องบอกว่านี่ครับสองวงครับอาลามะเลยสองวงครับอาลามะเลยพี่น้อง เนี่ยแล้วจากนี้ก็เล่นต่อไปครับพี่น้อง เป็นด้านด้านของ วอล์กอโลนเออวันนี้มันวันนี้วันนี้ถือว่าลำโพงถึงเลยสุดยอดมากต้องแบบนี้ให้มาครับทางซ้ายสุดยอดไปถึงสิบหนึ่งอดุลซีดานทัวออกซ้ายให้มาที่ฮาซันไหลเข้ามานี่นะครับอาออกข้างไป สวัสดีครับหนึ่งร้อยห้าสิบคนดูครับโอ้โหคนไม่ไปไหนจริงสุดยอดครับขอบคุณขอบใจครับนี่นะครับการแข่งขันครับฟุตบอลไลฟุตซอลโกลูสี่คนนี่แหละบ้านใหม่ครับครั้งที่ห้าสี่ครั้งแรกนี่จัดบอลหมดเลยใช่ไหมพี่บอล โอ้โหนี่ครับครั้งนี้ครับแปลกตาไม่ต้องตกใจครับเพราะเรามีคอนเสิร์ตไงเออเราเลยจัดโกลูให้เลยนี่นะครับเริ่มเล่นกันต่อครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับออกมาแดนหลังจับขยับครับโยกคืนกลับมาเอาละครับผู้เล่นของวอล์กอะโลนเอาแล้วครับวอล์กเราวอล์กเราวอล์กอะ โลนครับย้อนกลับมาสำหรับกันนี้ครับเจอกันทางของทีมงานหจกซีดานทัวร์ออกข้างไปเขาถามว่า เอฟ ซี จ่ายย่นครับโอเคครับประกาศให้แล้วรู้เรื่องหจกเนี่ยเขาบอกว่าแปลว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยสันจะเรื่องกี่โมงครับเดี๋ยวถามให้ครับพี่ออฟโอเคครับกับสวัสดีครับพี่ออฟออฟไซด์ดีไซน์ครับฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นี่นะครับไปกันต่อออกมาใหม่ครับสีดานทัวร์หจกหจกใส่ด้วยความไปไม่ผ่านลื่นอีกแล้วระวังกันโอเคผู้เล่นหมายเลขสิบหนึ่งย้อนกลับมาครับให้มาไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังไปครับ เอาละครับไปกันต่อครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับหจกซีดานทัวตีบอลออกมาทางด้านซ้ายไหลกลับมาครับปิดเข้าในไหลเข้าขวาจับโป๊ะพระใส่ขวาออกหลังไป โอ้เอาละครับตอนนี้ครับเริ่มเล่นกันต่อครับมาไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงครับนักกีฬาต้องทำการแข่งขันให้ได้โอ้นี่นะครับออกข้างไปเสร็จแล้ว เอาทีมงานทีเอ็นจับฉลากครับป่ะจับฉลากก่อน จะได้ไปพัก มามาได้เลย ตอนนี้มีคู่ไม่มีคู่ในหนึ่งทีมใช่ไหมเพราะว่าได้บายไปก็คือรวมเพื่อนที่เตะเป็นคู่แรกของเมื่อวานนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เตะเป็นคู่แรกไปแล้วนะอ่าเป็นคู่รวมเพื่อนคือคู่แรกถูกต้อง เพราะว่าเขาได้บายมาจากรอบที่แล้วนะครับ โอเคครับไปเขาบอกว่าใครลื่นสวยรับไปเลยห้าร้อยโอ้โห แล้วก็เรียบร้อยเขาบอกว่าใครลื่นครับถ้าสวยรับไปเลยห้าร้อยจากพี่ออฟดีไซน์ โอเครู้เรื่องครับโอ้แล้วใครจะกล้าลื่นวะเนี่ย โอ้ ห้าร้อยคุ้มไหม ที เอ็น ได้หมายเลข เลขแปดคู่ที่ สี่ใช่ไหมสวัสดีครับคู่ที่สี่ปะ เลขแปดคู่สี่ไหม ดูให้หน่อย พี่บอลพี่บอลเลขแปดคู่ที่อะไร คู่ที่สี่หลังจากเราต่อไปโอเค งูเขียวสีเขียวครับไอ้หน้ามืด โอเคไปนั่งได้พักผ่อน เอาละครับให้มาครับใส่ซ้าย ติดอาซันครับออกหลังไป เอาละครับไปกันต่อครับให้มาครับมาออกซ้ายสำหรับบริคอวอล์กอโลนเอาละครับพวกนับพวกเขาครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ออกซ้ายไหลกันมานี่ครับวอล์กอโลนออกหลังไป โอ้เอาละครับตอนนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้การแข่งขันเดี๋ยวมาดูครับว่าพวกเขาทีมงานของหอจกรมันแปลว่าอะไรครับตามหลังอยู่ตุงเดียวแล้วก็ตุงสอง เออแม่งเย็ดเค กู นี่กูจะพากูจะกรีดดีนะ โอ้โห เอาละครับไปกันต่อครับฮาซันครับออกซ้ายซีดานทัว เตะไม่ดีออกหลังไป โอ้กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลครับณสนามแห่งนี้รวมไปถึงครับมิตรรักแฟนบอลผ่านช่องทางออนไลน์ไลฟ์สด ให้มาครับทางซ้ายไหลกับมาใหม่นี่ครับประเด็นของทางด้านหอจอกอครับตอนนี้สกอร์ตกตามหลังใส่ด้วยความพับออกหลังสนามไป เอาละครับไปกันต่อครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับสำหรับทีมงานของนี่นะครับหจกทีโอเออไม่ใช่ให้ออกมาสำหรับธนวอกอโลนย้อนคืนกลับมาใหม่ครับตีบอลธนสายทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันสำหรับธนวอกอโลนจับบอลคืนบอลย้อนกลับไปทีเอาละครับตอนนี้ครับพวกเขาครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาค่อยๆเล่นค่อยๆขยับเปิดยาวๆยัดเรียบโลย เอาไปแล้วเราบอกว่าเป็นทางด้านของเซนนะครับตัวสุดแล้วก็สุดสุดไทย ไอ้ skill โคตรโหด ไอ้สัตว์ยิงเขาไปได้ไงวะเนี่ย โอ้เอาละครับสองศูนย์อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยหจก เอาละครับหจก ปะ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 ย้อนกลับมาแล้วผู้สินครับหมดเวลาครับ ตัวสำรองเนี่ยไม่ต้องขยับนะเอาแค่อ่าอยู่อยู่ที่เดิมนั่นแหละแค่เขาอ่าตัวสำรองที่นั่งอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเอาแค่ คนที่เตะเนี่ยไปพักเลยไม่งั้นเนี่ยมันวนไปวนมาฝนมันตกด้วยผมเข้าใจ นะครับ อ้าวเฮียไปยืนอยู่รวมกันสองทีมเลยทีนี้ เขาบอกว่าจ่าเดชนะทำถูกครับโอเค บาสบอสแข่งยังยังครับเจ้าแบทรับทันทียี่สิบบาทครับโอ้โหให้น้อยไปสักร้อยดิ เชิญ เขาถามว่าได้ข่าวอังคารเดชโดนปลดจริงไหมครับจากไหนครับจากวันธนาพี่พี่อ๊อฟ รเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า จริงฮะโอ้โดนปลดซะแล้วอังคารเดช โอ้ เออใช่ช่วงหลังไม่เห็นเลยอังคารเดชไม่ได้เล่นเลย อ๋อโอ้วันนี้มาใช่ไหมพี่ต๋อง โอ้ยตัวดีนะเนี่ยวันนี้พูดถึง อ่าเอ้ยระวังโอเคครับแล้วยัดขวาวันนี้ต้องบอกว่าหลากหลายคนที่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาวันนี้น่าจะมากันนะโอ้ต้องบอกว่าวันนี้น่าจะสนุกครับรอบลึกๆนี่ เขาบอกว่า เอฟ ซี เจ้าบอลครับมีถ้วยไม่มีเธอครับแต่ถ้ามีเธอเนี่ยไม่มีถ้วยกูเอามีถ้วยดีกว่า เอาละครับไปกันต่อครับพ่อแม่พี่น้องครับการแข่งขันในคู่นี้ให้มาทางซ้ายสุดครับฮาซันออกหลังไป คู่สาม ดูในเพจได้ไหมของผมมันเด้งออกว่ะถ้าถ้าออกจากไลฟ์แล้วมันเด้งออกพี่มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ คู่สามคู่สามคู่สามพอดีบอก ไม่โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ถ้ามันออกปุ๊บมัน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 จะไม่ขึ้นออนนะพี่ต้องรีแล้วก็เปิดใหม่ ไมเฟนเจอกับ พี ที Sport โอเคเต็มตัวเลย โอ้แล้วดูครับมาแล้วครับอาโหจกโอ้โห แม่งลงทุนด้วย แม่งเอาหน้าท้องเซฟ สุดยอดเลย นี่นำสองศูนย์นะเนี่ย โอ้แม่งเอาหน้าท้องเซฟเหลือจะเชื่อ ให้มาครับอาซันขออีกที โอ้ เอาละครับไปกันต่อครับเริ่มในกระไมครับเปิดยาวๆครับฮาซันย้อนคืนกลับมาออกมาที่ทางของขวามีพื้นที่จับขยับครับหจกก็แปลว่าอะไรครับย้อนกลับมาห้างหุ้นส่วนจำกัดไงซีดานทัวขยับย้อนเอ้ยลื่นระวังโอเค เรียกกับจับกบซะแล้ว ออกมาครับไม่ผ่านครับ walk alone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  ยังยังยังโอเคออกครับไป โอเคครับไปกันต่อครับเอาวันที่ฮาซันออกซ้ายไหลกลับมาใส่ขวารอบนี้น้องบอกไม่มีแก้ตัวแล้วแพ้กลับบ้าน โอ้น้องบอกชนะไปต่อครับให้มาครับไหลกลับมาใหม่ฮาซัน เอาแล้วครับ โอเคเล่นได้ครับ ให้บอลออกมาครับทางซ้ายย้ายกลับมาใส่ขวาโอ้ย โอ้ขาต้นไม้โอ้ยโอ้โหแม่นจัด แล้วมึงเก็บไงอะ <laughs> เออบอกคนพาไม่โง่จังเลย มา เอาละครับให้มาทางซ้ายครับฮาซันไหลก็มาครับซีดานทัว ย้อนกลับมาใหม่ครับให้บอลมาทางขวาสุดใส่ขวาพับมาแล้วก็ออกข้างไปครับ ให้คุยโทรศัพท์ให้เสร็จก่อนนะ ให้คุยเสร็จก่อนไง เรียบร้อยนะโอเคนะเป็นมารยาทเนี่ยเราให้คุยเสร็จก่อน เฮ้ยระวังโอเคเล่นต่อออกมาครับเริ่มในกระไมครับสวัสดีครับเกือบสองร้อยคนดูขอสักสามร้อยได้ไหมให้มาครับที่แดนหลังครับจับขยับยัดมาแดนหน้าใส่ด้วยสายพับเรียบโลย เอา เดี๋ยวจบคู่นี้นะอาจารย์พักแป๊บหนึ่งพอดีรีดน้ำแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์บอกครูจะไปงานเข้ากูแล้ว <laughs> รีดน้ำก่อนเตะก็จบคู่นี้นะ โอเคครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วไงตอนนี้น้ำมันเริ่มเยอะขึ้น โอ้ เอาแล้วครับเฮ้ยวันนี้แม่ค้าแม่ขายต้องมานะเพราะวันนี้คนเยอะนะผมพูดจริงๆวันนี้คนเยอะเมื่อวานคือเตะเสร็จบางทีเขากลับเลยไง วันนี้เตะเสร็จต้องอยู่ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนเยอะ นะครับ ให้มาครับที่นั่งของ เซนฮาบตัวสุดแล้วก็สุดท้ายกับสีดานทัวใส่ด้วยขวาออกหลังไป สวัสดีครับ อังคอะไรนะอังคาราลิก ออกหลังไปเสียแล้ว อ๋อแล้วครับให้มาแล้วบอลแชร์ลบแชร์ลบมาตอนนี้ตามหลังตุงเดียวเฮ้ยแล้วก็บอกว่าตุงเดียวก็เสียวได้ครับออกหลังไปเสียแล้ว โอ้เอาแล้วก็ตอนนี้ครับไปกันต่อครับการแข่งขันครับจงทาราทาราทาราไทยเกมครับเดี๋ยวมาดูวอล์กอโลนที่เขานำอยู่สองต่อหนึ่งนี่นะเอกคนใจชายไหลกลับมาครับแดนหลังครับสำนักตนั้นห้างฮูส่วนจำกัดสี่แล้วก็สี่ดานทัวขยับย้อนกลับมาครับหลุดออกไปเสียแล้วเอาละครับตอนนี้ครับต้องบอกว่าพวกเขาครับตามหลังเพียงแค่ประตูเดียวเดี๋ยวมาดูครับว่าพวกเขาก็จะกลับคืนสู่เกมได้หรือไม่เอาละครับไปกันต่อครับสำหรับตอนนั้นวอล์กแล้วก็วอล์กอโลน ให้มาครับเซนเตอร์ฮาฟตัวสุดท้ายไหลกลับมาใหม่ครับออกมาแดนหลังครับจับขยับโยกกลับมาครับสำหรับคนนี้ก็ใส่ด้วยความพับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า พับ ออกข้ามไป ลุยเลย <laughs> เฮ้ยจาน จานบอกบ้าบอกล้มไปยิง โอ้ ไอ้ เล่นต่อไปครับให้โอ้ยดีเฮียรองเท้าขาดเลยเรียบร้อยให้หายยิ้มก่อนหายยิ้มคนดึงก่อนถ้าจบคู่นี้ยังเข้ารอบ โอ้ มันเตะไม่ได้จริงนะมันลื่นจริงๆนะโอ้โห อาซันครับออกมาครับ ขวาโอ้ ยังไม่ได้ครับ
มันทำให้รองเท้าเสียด้วยนะใช่ไหมมันเปิดอ่ะ
โอ้รองเท้าไปแล้วคู่หนึ่ง <laughs> ทีมงานของวอล์กอโลน อ่าสวัสดีเอกมัยสวัสดีธนกิจสวัสดีบ่าวเอฟสวัสดีปฏิภาณสวัสดีกนกวันโอ้เข้ามารับชมในไลฟ์สดด้วย อ่านะครับไปกันต่อครับฮาซันครับตีบอลย้อนกลับมาครับเอาละครับตับตบเข้าในไหลเข้าซ้ายกระแทกบอลคืนกลับมาใหม่ไหลมาจากนี้พับเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เอาแล้วครับยังอยู่ครับแม่ก็บอกบอกอโลนตอนนี้ไม่เอาอะไรแล้วรับแล้วตอนนี้ต้องการตุ่งที่สามปั๊บพ่อแม่พี่น้องยกยาวๆครับให้บอลไปทางขวาครับจับปั๊มไม่ดีครับบอลหลุดออกข้างไปนี่นะครับไปกันต่อครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับเรื่องหอหอจกครับนี่นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดกับสีแล้วสีดานทัว ไหลก็มาไหลก็มาออกซ้ายสุดกระแทกบอลออกซ้ายจับแล้วใส่ขวาปับออกเข้าไป โอเคครับตอนนี้ครับเขาก็ตำลำไปแค่ตุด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 ตรงเดียวตุดตุดตุดตรงเดียวออกขวาหาสัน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 ย้อนกลับมาเอาแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันไหลกลับมาอีกทีสับไปก็ดีใส่ขวาพับเรียบโลยเฮ้ย go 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 เฮียแล้ว ฮอบใจขอบสนามวันนี้ขอเสนอคำว่าเฮียและเจมโอ้เอาเฮียบ้าไปไม่ต้องกลัวหรอ เอาละครับหมดเวลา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 ไอ้สายโคตรมัน ไอ้เหลือจะเชื่อนาทีบาป โอ้นี่นะครับบอกว่าเจ็บกับการโดนทิ้งครับโดนยิงนาทีสุดท้าย <coughs> บอกแล้วว่าอย่าโหอย่าเหี่ยว ก็ซิล่าก็ซิล่าเพราะว่า กูจะฟังไอ้ก้อนเนี่ยสี่คนคุยกับกูคนเดียวเลย เออเอาคนนี้ก่อนลุงลินว่าไง อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง กะทิ จุดโทษครับพ่อพี่น้องครับโอ้โหโคตรมันครับ เว้ยนอนเยอะไงพี่ต๋องเมื่อคืนนอนเยอะไงวันนี้นึกนึกมุกได้เยอะ <laughs> วันนี้นอนเยอะวันนี้นอนเยอะวันนี้เต็มที่ จุดแล้วก็เจอจุดโทษ เชิญ อ้าว ไม่เข้า งานเข้า เดี๋ยวจบคู่นี้ครับเดี๋ยวเรารีดน้ำก่อนนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มเยอะแล้ว เรียบร้อย เข้าครับ อ้าว รับเลยพี่อ๋อยิงจุดโทษสามคนอ๋อยังยังยังจุดโทษสามคนอ๋อสองโอเคโอเค นึกว่าจบแล้วยังยังยัง ถ้าแบบนี้เรียบร้อยครับห้าร้อย แม่งเล่นสิบสี่นาทีได้ตังค์ห้าร้อยกูพาก็ตายไม่ได้สักบาท เหลือจะเชื่อแม่งเย็ดเค เย็ดลูก เขา